ตอนที่ 12 แก้เกม แกเก็บหลักฐานทุกอย่างไว้แล้วใช่ไหมวดี ภัทรากับเขมิกานัดเจอกับราชาวดี แล้วนี่เมื่อไหร่ยายนินจะว่างออกมาเจอเพื่อนๆล่ะทีเนี้ย เออ ช่างมันเถอะ อย่าไปบังคับมันออกมาเลย เดี๋ยวมันก็มีปัญหากับสามีและแม่ผัวอีกหรอก ไม่น่าเชื่อว่าชีวิตช่างน่าอิจฉาของแก ต้องมาเจอกับเรื่องสามัญที่ผู้หญิงส่วนใหญ่เจอ ผู้ประกาศข่าวสาวโทรทัศน์ช่องดัง เคยพูดอยู่เสมอว่า ชีวิตราชาวดีช่างน่าอิจฉา มีสามีแสนดีรักเดียวใจเดียว ไม่เคยมีข่าวเสียกับผู้หญิงคนอื่น ที่ไหนได้ ล่อเด็กในบ้าน คนใกล้ตัวนี่แหละอันตรายที่สุด ผู้ชายน่ะมันเลี้ยงไม่เชื่อง แกให้ผัวสบายเกินไปรู้ไหมวดี ภัทราพูดอย่างมีอารมณ์ จากที่ได้ฟังมาตลอด ราชาวดีจ่ายเพื่อสามีไม่อั้น ต่อให้พ่อออกปากเตือนก็ไม่เคยฟัง เรื่องโอนไวไว้ใจราชาวดีเลยทีเดียว อย่าว่าวดีมันเลย ใครจะคิดว่าผู้ชายปากหวาน ดูแลเก่ง เอาใจเก่งเป็นเยี่ยมขนาดเนี้ย จะกล้าขี้รดบนหัวเมีย ที่สำคัญนะ เด็กที่มันชุบเลี้ยงก็ดันเนรคุณนี่สิ พูดไม่ออกเลยจริงๆ ทีเนี้ยแกจะเอายังไงกับอีเด็กนั่นล่ะ เขมิกาถาม ไล่ออกสถานเดียววดี อย่าเก็บคนแบบนั้นไว้ข้างตัว ภัทราไม่อยากเลี้ยงคนแบบนี้ไว้ข้างตัว มันคอยจะแทงข้างหลังอยู่เรื่อย ฉันสงสารนะยาวน่ะ อุตส่าห์บากหน้ามาของานแม่ทำ ลูกสาวก็ดันทำระยำกับผัวเฮงซวยของฉัน ราชาวดีกัดฟันพูดเดือดอยู่ในอก ลูกสาวร่านต่อให้แม่ดีแค่ไหนก็ตาม แกไม่น่าเลี้ยงเปลืองข้าวเปลืองเงินเลยวดี คนสวยเป็นนางฟ้าอย่างภัทรา เวลาเดือดก็แรงไม่เบา ถามจริง แกเคยร้องไห้บ้างไหม ไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอดเวลาก็ได้วดี ภัทราเคยเห็นภาพลักษณ์เข้มแข็ง เป็นเจ้านายที่ใส่ใจพนักงานทุกคน ตั้งแต่ผู้บริหารลงไปจนถึงรปภ.หน้าตึก ร้องสิ เสียงราชาวดีเริ่มสั่น ฉันร้องไห้ ไม่ให้คนเห็น ฉันกลัวสายตาสมเพชจากทุกคน บ่อยครั้งที่แอบร้องไห้ในห้องทำงาน บางทีเข้าห้องน้ำอาบน้ำก็ยังเคยแอบร้องไห้ เธอไม่อยากให้คนเห็นความล้มเหลวในชีวิตครอบครัว สามีที่เธอเลือกเอง ดันทำให้เจ็บที่สุด ร้องไห้ให้คนอื่นเห็นบ้างก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเก็บไว้คนเดียว การร้องไห้ทำให้เรารับมือกับปัญหาได้ง่ายขึ้นนะ ทฤษฎีจากสำนักไหนของเขมิกา ทฤษฎีแบบเนี้ยใครบอกแกนะเขม ฉันบอกตัวเอง นิยามขึ้นเอง เขาว่าคนที่เก็บความทุกข์ไว้คนเดียว ส่วนใหญ่มีแนวโน้มเป็นโรคซึมเศร้า ว่าแต่แกคิดฆ่าตัวตายบ้างหรือเปล่าล่ะวดี เป็นห่วงเพื่อนเรื่องนี้ คนเข้มแข็งตลอด บทจะอ่อนแออาจคิดแบบที่คนอื่นคาดไม่ถึงก็ได้ คนอย่างราชาวดีไม่มีวันคิดสั้น ฉันต้องอยู่จัดการคนสารเลวให้มันสาสมเสียก่อน แกเข้มแข็ง พวกฉันก็สบายใจ กลัวจะเครียดน่ะ เล่นเก็บทุกอย่างไว้คนเดียวแบบเนี้ย มันจะบ้าเอานะ ไม่คนเดียวหรอก มีพวกแกรับฟังฉันด้วยนี่ไง แล้วมีอีกคนที่ฉันเล่าให้ฟังทุกอย่าง ราชาวดีลุกขึ้น แววตาเศร้าเมื่อกี้เปลี่ยนเป็นสะใจเข้ามาแทน นั่นก็คือทนาย และเพื่อนในเครื่องแบบของเธออีกคนหนึ่งที่อาจจะไม่ได้ถูกกล่าวถึงมาก ฟ้องหย่า ฟ้องหย่า แกจะได้อะไรจากการฟ้องหย่าเวหา เอาเงินฟาดหัวก็สิ้นเรื่อง สั่งห้ามเด็ดขาด อย่ามายุ่งเกี่ยวกับแกและลูก ไสหัวไปอยู่กับอีสาวใช้คนนั้นเลย ดูซิว่ามันจะกินอะไรถ้าเหลือแต่ตัว ภัทราแนะนำอย่างคนที่ใจเด็ดเดี่ยว สามสาวนั่งปรึกษากันจะขาดก็แต่ยานิน รายนั้นสามีคงไม่ออกจากบ้าน ถ้าจะออกก็คงต้องลักลอบออกมา แถมยังมีแม่สามีคุมแจอย่างกับนักโทษ แต่งเข้าไปเป็นสะใภ้คนจีนถูกปฏิบัติอย่างกับทาสรับใช้ พวกฉันน่ะดีใจที่แกเข้มแข็ง ฉันนึกภาพคนที่มีพร้อมทุกอย่างต้องมานั่งผิดหวังกับเรื่องผัวนอกใจ ไม่ออกเลยจริงๆแก ขนาดมีทุกอย่างอย่างฉัน ยังหนีไม่พ้นเรื่องทุเรศทุเรศแบบนี้เลยแก ผู้ชายมันไม่เคยพอ เคมิกาว่าเธออินกับเรื่องนี้มาก เดือดอย่างกับน้ำร้อนบนเตาไฟ ตอนรู้เรื่องของราชาวดี พวกฉันอยู่ข้างแกเสมอนะวดี สองสาวเพื่อนรักยื่นมือบีบมือราชาวดีไว้ ส่งกำลังใจให้เพื่อนในการจัดการเรื่องบัดซบนี้ให้สำเร็จลงด้วยดี วันเกิดยายเด็กนั่นฉันต้องไปแน่ๆ รับรองเราได้เจอกัน เคมิกากับภัทราต้องไปร่วมอวยพรคนดีๆอย่างนั้นอยู่แล้ว อย่าลืมไปนะพวกแก ราชาวดียิ้มเย็นเป็นยิ้มที่ไม่เคยประดับอยู่บนดวงหน้าหญิงสาว น่ากลัวและโหดในเวลาเดียวกัน สามสาวดื่มกันเล็กน้อยหลังจากเลิกงาน จากนั้นก็แยกย้ายกันกลับบ้านใครบ้านมัน ราชาวดีขับรถกลับบ้าน พอจอดรถได้ก็มองกล่องของขวัญสองกล่องที่อยู่ข้างๆกัน แสยะยิ้มนิดหน่อยแล้วก็ก้าวลงจากรถ ทิ้งของไว้ในนั้นไม่ถือขึ้นบ้าน ตั้งใจเอาไว้ให้ในงานวันเกิดจะได้เซอร์ไพรส์แบบสุดๆ เตรียมงานกันไปถึงไหนแล้วล่ะนะเยา เห็นแม่บ้านง่วนอยู่กับการกวาดใบไม้บนทางเดิน จึงเดินไปถาม คุณวดีไม่ต้องจัดงานให้นางรถมันก็ได้ สิ้นเปลืองเปล่าๆ รับกระเป๋าจากเจ้านายมาถือไว้เพื่อเอาไปเก็บ กล่าวอย่างเกรงใจนายเยากับรถเป็นคนที่วดีเลี้ยงดูให้เงินเดือนให้ที่อยู่ ให้งานที่มีหน้ามีตากับรถ เรื่องแค่นี้เองไม่เปลืองมากหรอก เราเชิญแขกไม่เยอะ คนรู้จักกันทั้งนั้น ราชาวดีพูดเน้นอย่างชัดทุกคำ ราวกับจะบอกให้เยาสำนึกบุญคุณ ส่งรถเรียนจนจบปริญญาทำขนาดเนี้ยเพราะฉันเห็นว่า น้าเยากับรถเป็นคนในครอบครัวน่ะ โธ่คุณวดีช่างแสนดีกับน้าและลูกเหลือเกิน เห็นบ้านอื่นคนใช้เลี้ยงไม่เชื่องทำเนรคุณกับเจ้านาย แล้วถ้าเป็นน้าเยากับรถจะทำกับฉันแบบนั้นหรือเปล่าล่ะจ๊ะ โอ้ยไม่เด็ดขาดค่ะ เยากับรถไม่มีทางทำกับคุณวดีอย่างนั้นแน่ จำคำนเยาไว้นะคะ อย่าทำในสิ่งที่ไม่ดี จำได้แม่นยำเลยค่ะ ดีมากค่ะ มีผู้คนทยอยเข้ามาที่บ้านราชาวดี บ้านที่ปลูกทำเรือนหอมูลค่า100 ล้าน แขกเหล่านั้นล้วนเป็นคนคุ้นเคย ทำงานในบริษัทเดียวกัน มีราชาวดีเป็นบอสหญิงที่เก่งที่สุด รักพนักงานทุกคนทุกระดับชั้น มีความเมตตา เห็นคุณค่าทุกคน ขาดคนใดคนหนึ่งไป งานก็ไม่เดินพลอยทำให้สะดุด บอสใจดีจังเลยนะคะ จัดงานให้ผู้ช่วยคนสวยด้วย เขาดีกับเราเป็นผู้ช่วยทุกอย่าง ราชาวดีเน้นคำว่าทุกอย่าง รถต้องรักบอสให้มากๆนะ ดูสิ อยู่บ้านหลังใหญ่โตมีตำแหน่งเป็นถึงผู้ช่วยบอสด้วย ทุกคนอิจฉารถนะ ฉันก็รักบอสอยู่แล้วแหละ รักไม่เท่าไหร่ ต้องดีและซื่อสัตย์กับบอส3 เท่าของพวกเราเลยนะ พนักงานหน้าคุ้นเคย พูดแล้วก็เดินจากไป ทีมงานแต่งตัวสบายๆ เหมือนอยู่บ้านตัวเอง จึงเห็นบางคนใส่ชุดนอน บางคนสวมกางเกงขาสั้นเสื้อกล้าม รองเท้าแตะ บางคนเสื้อยืดกางเกงขาสั้น หนักสุด เสื้อกล้าม ผ้าขาวม้า นั่นชุดอยู่บ้านธรรมดาของผู้ชายสินะ พนักงานเดินจับกลุ่มไปหาของกินและเครื่องดื่มกันตามประสา รจเลศไม่กล้าสบตาราชาวดี ยิ้มเจือนให้แขกที่ต่างตบเท้าเข้ามาร่วมฉลองวันคล้ายวันเกิด นี่ขนาดเชิญไม่เยอะยังเต็มพื้นที่สนามหญ้าอันกว้างใหญ่ของบ้านราชาวดี ทุกคน ฟังทางนี้หน่อย เคมิกากับพลัทธาส่งสัญญาณมาแต่ไกล แสดงว่าถึงเวลาให้ของขวัญเจ้าของวันเกิดแล้ว ทุกคนต่างกำลังดื่มกินเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน พอราชาวดีจับไมค์เรียกทุกคน จึงหยุดกิจกรรมสนุกหันมาทางบอสสาวผู้แสนใจดี ได้เวลาแกะของขวัญแล้วค่ะ นี่จ้ะของขวัญจากฉัน ราชาวดียื่นกล่องของขวัญสุดพิเศษให้กับสาวใช้ใกล้ตัว เวคะ เอากล่องของขวัญให้รถสิ ภรรยายัดกล่องของขวัญใส่มือสามี เวหาไม่รู้เลยว่า ราชาวดีซื้ออะไรใส่ไว้ในกล่อง เป็นของขวัญวันเกิดกับรจเลศ แกะของใครดี ของบอส หรือว่าของสามีบอส พนักงานเอ่ยถาม ต้องแกะของขวัญตอนนี้ด้วยเหรอคะคุณบดี เธอไม่อยากรู้เหรอ ว่าเพื่อนๆพี่ๆให้อะไรเป็นของขวัญแก่เธอ เอาไว้ดูพรุ่งนี้ก็ได้นี่คะ ถ้าเป็นฉันจะเปิดต่อหน้าทุกคนเลยล่ะ จะได้รู้ไงว่าเธอชอบของขวัญที่ทุกคนซื้อให้หรือเปล่า ใช่ ใช่ใช่ฉันเห็นด้วย เสียงตอบพร้อมกัน เปิดเลย เปิดเลย เสียงเชียร์สนับสนุนให้เจ้าของวันเกิดเปิดกล่องของขวัญ จะได้รู้กันไปเลย ใครซื้ออะไรให้ผู้ช่วยคนสวยของบอสกันแน่ ราชาวดีกับเพื่อนทั้งสามยืนมองแล้วก็สบตากันอย่างมีเลสไนเปิดของผู้จัดการก่อนเป็นไง พนักงานคนหนึ่งตะโกนเชียร์กล่องสีชมพูใหญ่ๆ น่าจะเป็นกล่องที่มีมูลค่าเยอะ ฉันก็ว่ามันดีนะรถ ราชาวดีสนับสนุน ก็ได้ค่ะ สาวใช้ตอบรับรู้สึกแปลกๆ ทำไมตัวเองถูกคะยั้นคะยอให้เปิดของขวัญในงานวันเกิดด้วย นี่จ้ะ เขมิกายื่นคัตเตอร์ให้สาวใช้ ขอบคุณค่ะ หยิบคัตเตอร์มากรีดกล่องของขวัญขนาดใหญ่ชำเลืองสายตามองเวหา ดูเขาทำหน้านิ่งไม่สบตากับเธอ เหตุเพราะเวหาเองก็ไม่รู้ว่าของในกล่องคืออะไร ทุกคนร่วมลุ้นจดจ้องอยู่ที่การเปิดกล่อง ในที่สุดของในนั้นก็ปรากฏต่อสายตา ของใช้เด็ก พนักงานคนหนึ่งอุทาน ทำไมคุณเวถึงซื้อของขวัญแบบนี้ให้กับสาวโสดล่ะคะ เอ๊ะ หรือว่ารถกำลังจะมี ใช่แต่งงานใช่ไหม ผู้จัดการมองการไกล ซื้อไว้เผื่ออนาคตได้ใช้ใช่ไหมคะ แหมช่างเป็นผู้ชายที่รอบคอบมากๆ สมเป็นผู้จัดการสามีที่ใส่ใจภรรยาอย่างบอสเลยนะคะ พนักงานต่างสนทนาคาดการไปต่างๆนานา ส่วนราชาวดีได้แต่เม้มปากอมยิ้มกับพวกเพื่อนๆ ในใจแสนเจ็บที่ต้องทำแบบนี้ เวหาถึงกับอึ้งพูดไม่ออก ตอนนี้เริ่มหนวกหูพนักงานปากเปราะช่างพูดพวกนี้เต็มทน เขาขยับตัวทำทีจะผละจากไป เดี๋ยวสิคะเว จะรีบไปไหน ไม่รอดูของขวัญของวดีก่อนล่ะ ไม่ล่ะ ผมหนวกหู หรือว่าราชาวดีจะแอบรู้เรื่องบางอย่าง เขาอยากไปจากตรงนี้มันอึดอัดจนจะอ้วก ทนอีกนิดสิคะ ราชาวดีรั้งสามีเอาไว้ กัดกรามกรอดๆอยากสังหารเขาเสียตั้งแต่ตอนนี้ รจเลศแกะกล่องของขวัญจากราชาวดีจนมือสั่น คนที่มีเรื่องราวอยู่ในใจ แปลความหมายของของขวัญกล่องแรกออก อย่างไรก็ไม่ใช่ของเวหา คงเป็นของราชาวดีที่จัดการให้ รีบเปิดสิจ๊ะรถ ค่ะ ตอบรับอย่างหวาดกลัว มาสิ ฉันช่วย เคมิกาแย่งคัตเตอร์ไปจากสาวใช้ กรีดกล่องของขวัญอย่างไม่ต้องถนอม ฉีกกระดาษห่อกระจัดกระจายไปทั่วผ้าอ้อม เบาะนอนเด็ก พนักงานอุทานออกมาพร้อมกัน หันไปจ้องหน้ารจเลศไม่เว้นแม้แต่เยาซึ่งวิ่งออกมาดูเพราะเสียงฮือฮาดังไปถึงข้างใน เกิดอะไรขึ้นรถคุณวดี ยินดีด้วยนะรถยินดีเรื่องอะไรคะคุณวดี รจเลศทำไขสือไร้เดียงสาไม่รู้เรื่องของขวัญแปลกๆพวกนี้ ทุกคนฟังทางนี้นะ ทุกคนเงียบเสียงหันมาฟังราชาวดี เจ้าของวันเกิดของเรากำลังจะมีข่าวดีล่ะ ข่าวดีเรื่องอะไรคะบอส รถบอกกับทุกคนไปสิ ว่าเธอกำลังมีข่าวดี ไม่มีค่ะ รถไม่มีข่าวดี รจเลศลนลานลุกขึ้นทำตัวไม่ถูก ไม่กล้าสบตากับทุกคน จับมือตัวเองแน่น เหงื่อซึมกลางฝ่ามือ อันนี้ของเธอใช่ไหม เจ้านายสาวยื่นที่ตรวจครรภ์ไปตรงหน้าสาวใช้ พอรจเลศเห็นเท่านั้นเอง ถึงกับตาตื่นตกใจหน้าถอดสี เวคะ รถเขากำลังท้องนะคะ ท้อง แล้วไงล่ะ ผมต้องร่วมยินดีด้วยไหม ต้องสิคะ ก็ในเมื่อ ลูกในท้องของรถเป็นลูกของคุณ ฮะ แขกทุกคนต่างร้องออกมาพร้อมๆกัน รถกับคุณเว เสียงที่รอดออกมาแม้พูดไม่หมด ทุกคนก็รู้ว่า หมายความว่าอย่างไร สถานการณ์ตึงเครียด ราชาวดีต้องทำตัวเข้มแข็งอย่างที่สุด ถึงได้กล้าทำแผนแชร์สามีกับชู้ เธอขอร้องให้พ่อกับแม่พาหลานไปเลี้ยง ไม่อยากให้เขาเข้ามาเห็นเหตุการณ์นี้